สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์และเล่าประวัติย่อๆของสนามหลวง
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยบ๊ายบาย
ท้องสนามหลวง หรือสนามหลวง เป็นสนามขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ด้านหน้าวัดพระมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ระหว่างพระบรมมหาราชวังกับพระราชวังบวรสถานมงคล เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ท้องสนามหลวง เดิมเรียกว่า ทุ่งพระเมรุ เนื่องเนื่องจากใช้เป็นที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระเจ้าแผ่นดิน
เราก็ได้คนสัมภาษณ์นะคะเราไปสัมภาษณ์คนก่อนไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ อยู่ แล้วก็ทำไมถึงมาปั่นจักรยานที่สนามหลวง
ตอนนี้ก็มาถามคนที่มาเที่ยวชมวัดพระแก้วนะคะว่า มากี่ครั้งแล้วอะไรเงี้ยสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ มาที่นี่บ่อยไหม
นี่เราพระแก้วนะคะวันนี้เราก็ดูสถานการณ์ต่างๆของในวัดนี้นะคะดูได้เลยค่ะ
อ่า คนเยอะมาก
วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า วัดพระแก้ว เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นใน พ.ศ. สองสามสองห้า ให้เป็นวัดในพระบรมมหาราชวัง เช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญ์ ซึ่งเป็นวัดในพระราชวังหลวงในสมัยอยุธยา และมีพระราชประสงค์ให้วัดศรีรัตนศาสดาราม เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตที่นำมาจากกรุงเวียงจันทน์ และเป็นสถานที่ทรงบำเพ็ญพระราชเป็นพระราชกุศล วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ เพราะมีแต่ส่วนพุทธทาวาส ไม่มีส่วนสังฆาวาส